อุ้ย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  ครับอุ้ย นั่นแหนกนั่นแหนกทีมงานนั่นแหนกมาแล้ว สารปลากิน
อัดอัดเลยอัดอย่าปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยกดเลยกดเลย
เออสองคันนั่นแหละซ้อนกันเลย นั่นแหละคันนี้ ไอ้คันนั้นก็กิน เออ
ฟังวะผมผมไม่ถนัด เอาแล้วเอาแล้ววุ่นวายแล้วสองคันดึงคันแทบจะร่วงเลย สวยงามครับ สายโลเนี่ย เอาละครับนะนะ
นะ
แต้มสวยอยู่นะตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่
ไปหนึ่งแต้มครับนะ
เหลืองเหลืองเลย
ของเหลืองครับ
นี่โอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริงไซส์
วันนี้ผมมาเพื่อมาเจอนัทสันเลยเนี่ยนัทสัน
นะสันตอนเป็น
ตามตามอยู่ในคลิปอ่ะ
เอฟ ซี นะสัน
เอฟ ซี เลยครับ นี่ตามมาจากนู่นเลยอะไรนะนวนครยันมาอ่างทองเนี่ย
ซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยใช่ไหมครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายตรงบ้านส้มนะ
อ๋อ
อ๋อเห็นแล้วครับ แพบ้านเราแพลุงต้ม
นี่มันสวนละมุดมึง
อ่างทองครับ สวัสดีครับ
ของเยอะไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็
ถ้าเยอะเอาเอาเอาลงตรงนั้นก่อนดีไหมแล้วค่อยเอาเข้ามาลงข้างล่าง
โอ้ ไม่เป็นไรครับเดินไม่ได้
อะไรนะ
ลงลงตรงนี้เหรอครับ
ค่ะค่ะลงไปตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เหรอครับที่ให้เก็บได้
ได้เก็บได้เอาเลยไหมเก็บเก็บเก็บเลยไหมตะกร้อมี
โอ้ อียังครับดีนะเนี่ยผมเอาถังมาโอ้ อาจารย์ใจดีมาก
<laughs> เก็บได้เลยแต่ว่าคุณคุณจะรู้ไหมว่า
<laughs> ไม่
อันไหนแก่ไม่แก่
อันไหนแก่
ไม่รู้ครับ
<laughs> ต้องดูลูกใสๆลูกลูกมันจะใส
ถ้าถ้าแก่เขย่าอย่างนี้มันจะร่วงไหม
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะมันไม่มันไม่
เหรอ
ไม่
แก่ขนาดนั้นแต่เนี่ยมันสุกแล้วมันก็ร่วงค่ะค่ะ
ขั้วตูดมันจะหลุดแล้วใสๆลูกมันจะใสๆ
ลูกมันจะใสๆอะค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยแก่ลูกเนี้ย
นั่นน่ะไม่ไม่มีไม่มีขั้วตูด
แบบไหนครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยค่ะลูกเนี้ยแก่
อันนี้เหรอครับ โอ้อย่างนี้เหรอ
อ่าค่ะลูกมันจะใสๆ
โอเค สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีพี่น้องนานาทุกท่านนะครับ วันนี้มาออกนอกสถานที่นะครับ มาที่อ่างทอง เป็น ตกปลานะครับ แพบ้านเรา เป็นแพแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าจะพอมีตัวมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกมาต่างสถานที่นะครับ แต่วันนี้ก็มาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมนะครับอ๋อตรงนี้ แพบ้านเรา ก็มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศที่แพนะครับ ไป
ไปกันครับ
ขนของครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาโอ้วันนี้โล่งครับ วันนี้โล่งไม่มีผักเลย แพก็มีหลายหลังนะครับ เราลงแพสีม่วงแพนี้นะครับ โอ้แพถือว่า ดีเลยนะครับสะดวกสบายเลยครับ มีแอร์ นี่นู่นเขาเยอะแล้ว
มาเล่นดีกว่า สิบโลโอ้มันไม่ได้ไกลเลย เหมือนเรามารีสอร์ทเลย
นี่ก็มากับน้าสันน้าแหนกครับ ทีมงานน้าแหนก
สวัสดีครับ
มาสร้างชื่ออยู่ที่อ่างทองหน่อยครับ
<laughs>
เดี๋ยวมาดูแพนะครับ เดี๋ยว รีวิวให้นานาได้ชมเลยดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็ได้มาแล้วเผื่อ
บรรยากาศโอเค
เผื่อจะ นานาอยากจะมากันนะครับ ก็บรรยากาศถือว่าโอเคเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ ที่เราลงแพลุงต้อมนะครับ แพสีม่วงนะครับ ก็ ถือว่าสะดวกสบายครับ มีตู้เย็นมีน้ำมีอะไรให้ครับ
รีวิวดูห้องดูห้อง
ค่าแพเท่าไหร่นะครับนั่นเอง
แปดร้อยครับ กะละแปดร้อย
อ๋อค่าแพกะละแปดร้อยนะครับ
เปิดแอร์ได้
ไปเดี๋ยวไปดู
ที่ที่มีไวไฟ
บรรยากาศโอ้โหถือว่ามาพักผ่อนนี่ สะดวกสบายเลยนะครับ นี่มีที่นอนที่นอนมีแอร์พร้อม ที่นอนใหญ่ที่นอนเสริม มากันเป็นแบบครอบครัวนี่สะดวกสบายเลยนะครับ นี่ มีอ่างล้างจานโอ้ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อน มี อาหารปลาให้ด้วย แก๊ส มีถังแช่โอ้โห ถือว่าโอเคนะครับ นี่ อ่างล้างมือเดี๋ยวมาดูห้องน้ำนะครับ โอ้ห้องน้ำ เป็นชักโครกโอ้โหดีเลยครับดีผมว่าโอเคเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวขอตัวเตรียมอุปกรณ์ ตกปลาก่อนนะครับวันนี้ก็จะมีทั้ง ตีเหยื่อสดนะครับ เหยื่อกุ้ง ตีปลาม้านะครับ แล้วก็จะมี ตีขนมปังนะครับ ปลาเกล็ดทั่วไป ก็จะมีน่าจะเกี่ยวขนมปังฟาร์มเฮาส์ด้วยนะครับ เผื่อมีสวงสวาย หลุดมานะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการตกปลาแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ ฝากนะนะ ทั้งคนใหม่คนเก่านะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับผมไปลุยกันเลย
นี่ไหนมันดึงยืบยืบตั้งนานแล้วนะ
เหมือนปลากินครับตรงนี้
ปลาที่หรอเออนั่นแหละ หมดเลย หมดเลย เกี่ยวของคุณแน่เลย มันหนักไม่ต้องสงสัยหรอกมันเกี่ยว
เอาเอาไอ้นี่คันออกดิ
ข้ามมานี่ข้ามมานี่ข้ามมา ลูกหวานผมก็หมดว่าอ่อนหย่อน หย่อนหย่อนแล้ว
โอ้ มากเลยมากเลย เออวุ่นวายเลยปลาตัวเล็กนิดเดียว ครับ ตอนนี้ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ มีตีลูกกุ้งนะครับ สามสี่คันแล้วก็เป็นเหยื่อขนมปังนะครับ แดดค่อนข้างร้อนเลยนะครับ เพราะว่ามัน หน้ามันสู้แดดเนาะหน้าแพ เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นเหยื่อหอมนะครับไผ่เขียว ก็ ที่ตกแม่น้ำตลอดนะครับ ก็ถ้าอยากดูวิธีทำก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะครับ เข้าไปดู ไม่รู้จะพอได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ สูตรหอมๆมักฟิดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับเพราะว่าไม่เคยมาเลยนะครับ แต่ว่าแพค่อนข้างแบบดีเลยครับ หน้ากว้างตีเป็นยี่สิบคันได้เลยครับ เฮ้ยปลากินพี่ ขับลอยเลย งัดให้มันลอยเลย โอ้ติดของผมนี่ อ๋อของน้าสันนี่นะ เยอะกันใหญ่เลย เยอะกันใหญ่เลย ติดครับนะ ติดกันตะพึดเลย ข้างล่างมีตอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ติดกันเต็มเลยขาดไปสองสามคันแล้วครับ เอาครับนะชุอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีสู้ มีสู้ มีสู้ สู้ สู้ ตะโกก มาแล้วแต้มแรกนะชุ สวยงาม สวยงาม นึกว่าจะเงียบทำงานซะแล้ว
อ่าลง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 
<laughs>
ต้องทำให้นานาดูหน่อยนะ
อืมตีคันเดียวเองนะเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่เอาผ้าหน่อย
<laughs>
รอเดียวรอเดียวโอ้
ปั๊บอุ้ย
ย
นั่นแหนกนั่นแหนกทีมงานนั่นแหนกมาแล้ว ตักไหมพี่
เอาอยู่
<laughs>
เป็นรอย
ร้อยเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยตะโกกตะโกก ยกเลยอุ้ยใช้สวยอยู่
ถ่ายถ่ายถ่ายเท่ๆวะเปิดหน้าหน่อย
เอ้ ยนั่นแอกมาแล้วครับหนึ่งแต้ม
เนี่ย
สองคันเนี้ย
นั่นแหละนะคันนู้นก่อน
คันไหนคันไหนคันไหนวะ
ก็สองคันแรกเนี่ย
คันนี้กับคันนี้เนี่ย
เออสองคันนั่นน่ะพร้อมกันเลยอ่ะ
ไหนวะ
นี่แหละคันนี้เอาตักตักตัก ไอ้คันนั้นก็กิน
คันนี้เหรอ
เออคันแรกเนี่ยคันแรกต่อจากชุเลยเนี่ย ติดเปล่า
ไม่มีนะ
เหลาไว้ไว้
ใช่จะร้อน ทำไมจะร้อน มันจะร้อน
แต่กินพร้อมกันเลย
ไม่อยู่นะ
ไม่แต่ของผมน่าจะอยู่นะ
อยู่ไหมทุก
อยู่
ตักเปล่าโอ้โห สวยสวย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยน่าอายวะ
เฮ้ยเอาตัวเดิมอีกแล้ว
เหยื่อ เหยื่อปลาอุบนี่เหรอเนี่ย เฮ้ยนี่ เหยื่อปลาอุบเหยื่อปลาอุบโอ้
อุ้ย
ย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว สารปลากิน
เฮ้ยตัด โอ้โห
โอ้ ยมา
อัดอัดเลยอัดอย่าปล่อย
ปลาอุบเปล่า เหยื่อปลาอุบ
ไม่นะ น่าจะตะโกนนะถ้าลืมอยู่ อัดเลย ลอยลอยมาเลย
มาแน่มาแน่
มาแล้วน้ำผันมาแล้ว
เบาเบาเบา เบาถึงแล้วเบาแล้ว เบาเบา เออขึ้น
เอ้ยนักสันนักสันใช้เหยื่อปลาเก็ตใช่ไหม
นั่นแหละ
ปลาอุบ
เหยื่อมาอุบเหยื่อมาอุบ
เอาเหยื่อปลาอุบ
เหยื่อนี้มันครอบจักรวาลพี่
เอาเหยื่อ
เหยื่อมันครอบจักรวาลเอาโอ้ย
ไม่อยาก
อัดเลย เฮ้ยมา
เอาละครับนะนะ
โอ้โหนะ นะเกินไป
แต้มสวยอยู่นะตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่
เป็นโล
เริ่มมาครับ
นี่เลย
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย
ที่ตัด
บังกล้องบังกล้องบังกล้อง
เดี๋ยวก็
โอ้โห น้าแดงครับ น้าแดงโยกใหญ่เลยโยกโอ้โหโยกโยกเลย
สวยสวยเชื่อดิ เขาล่องดิเขาล่อง จับดิ
ใส่รู
ใหญ่มากครับ
ใส่รูใส่รู
เดี๋ยวพอลาบ
ตกตกให้แจ้ดูหน่อยตกให้แจ้ดูหน่อยอุตส่าห์มาถึงอ่างทอง เอาเอาให้สักหน่อยครับ
โอ้โห
ตกให้หัวหน้าดูหน่อย
สุดยอดครับสุดยอด
นี่ครับนะน่าจะ ไม่โลก็เกือบอะครับประมาณนี้ ได้อยู่ได้อยู่มาถึงแล้วอ่างทอง
ตกให้เด็กมันดู
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอปลาม้าครับ ว่า
ปลาม้าอยาก
ตะโกเห็นแล้วปลาอื่นเห็นแล้วรอปลาม้า ว่าผมตี ไอ้ตะโก้ไปแค่สองคันนะครับ ตีปลาม้าไปตีตีเหยื่อกุ้งไปสามคัน ยังไม่ไม่มีอาการเลย
ผมผมอยากเห็นปลาม้าน้าสันน่ะน้าสันน่ะ
ชั่วโมงเดียว
น้าสัน
ชั่วโมงเดียว
น้าสันวัดปลาม้าให้ดูหน่อย
จะได้บุญเออ
เป็นไงนะค่อนข้างเงียบเนาะวันนี้
เงียบครับเงียบมากเลย
นะ น้าแหนกมาทำน้าแหนกพามาทำอะไรไม่รู้เนี่ย
แต่ยัง
ดีนะที่ยังมีห้องแอร์ แต่แพนั้นเขาสับกระจายเลยครับ สับดีมากแพนู้นน่ะ นี่ เสียเจ้มาหา
นี่มาวันนี้ผมมาเพื่อมาเจอนักสันเลยเนี่ยนักสัน
น้าสันตอนเป็น
ตามตามอยู่ในคลิปอ่ะ
เอฟ ซี นะสัน
เอฟ ซี เลยครับนี่ตามมาจากนู่นเลยอะไรนะนวนครยันมาอ่างทองเนี่ย
อืม สุดยอด
เอฟซี นักสันเลยโอ้ เยี่ยม
ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
<laughs>
<laughs>
วันนี้รู้สึกว่าจะเงียบครับ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง สับไปไม่กี่ทีเองครับ ปลาม้านี่ตีลูกกุ้งไปเงียบสนิทเลยครับ ต้องรอมันต้องใช้เวลาปลาม้ามัน กินค่อนข้างยากนะครับ ก็ได้แค่ตะโกกมานะครับ ไม่กี่ตัว ลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวยาว น่าจะกลับประมาณสี่ห้าโมงประมาณนั้นเลยครับ เดี๋ยวก่อนกลับไปเก็บเก็บละมุดเอาไปทำ ชิปละมุดนะครับเอาไปไว้ตกปลานิลนะครับ เก็บฟรีด้วย เตรียมถังมาถังขาวมาถังหนึ่งเลย
เอาดิรออะไรวะ
กดแล้วมามา
เดี๋ยวปกป้อง ตักไว้
เฮ้ยโอ้หลุดว่ะ มันหลุดอยู่เนี่ย
ปากฉีกเฮ้ย
ไม่เนี่ยมันหลุดอยู่เนี่ยเมื่อกี้อะติ๊กเมื่อกี้อะ
ปากมันจะฉีกอยู่แล้วเลย ดึงซะ
สับกระจายครับ <laughs> สับแต่ปลาคลองมาแม่น้ำทีให้เต็มที่ไปเลย <laughs> สับเลยสับเลยอุ้ยระวังหลังคา ไม่อยู่เหรอ หลังคาหลังคา อยู่ไหมเนี่ย อ้าว บอกไม่อยู่ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยไม่น่าเรามันมันบิวเพราะว่ามันเดินมาหน้า
แม่นะชูไม้แต้มครับสวยสวยเลย
โอ้
ไซโล
แต่นี่กลับบ้านแล้วนะครับแต่นี่ <laughs> ไปเถอะ
ไม่โลไม่โลเกือบอ่ะ
อืมไม่โลก็เกือบใกล้เคียง
ไซเนี้ย
ผมให้พี่เด็กดู
สวยงามครับ ไซโลแหละเกือบโลอะไม่โลก็เกือบ รอบแล้วพี่รอบแล้ว อยู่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  อุ้ย ครับครับ ไหม นั่นแหละบอกมีสู้มีสู้ ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดเลยกดเลย พัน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 มา โอ้ ของเหลืองเลยครับนะนะ
กินขี้
<laughs> เกินไป นี่
มาอีกหนึ่งแต้มครับนะ
เหลืองเหลืองเลย
ของเหลืองครับ
ไซโลไซโล
คันโยกเลย เร็วๆเดี๋ยวติด อย่าปล่อยอย่าอย่าปล่อยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวของพี่เนตเหรอ
ข้าวเหนียว
เดี๋ยว มีสู้มีสู้มีสู้โอ้ยกินแล้วผัดสีเลย
มาอย่างนี้ถูกแล้วเออ
ระวังระวัง
อ้าว ด่าพ่อสิ
เอาเอาลงเอาลงเอาลง
อย่างนี้หายห่วงเลยติดมาสองอันอย่างนี้
โอ้โหไซโลครับนะนะ
อะไรอยู่ในถุงอะ
ข้าวเหนียว
สุดยอด นี่เป้งๆเลยครับ กดถ่ายไม่ทันนะสันสาบไปก่อนผมอยู่ข้างในนะครับอยู่ในห้องแอร์ <laughs> นี่โอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริงไซโล ฟังขวาผมผมไม่ถนัด เอาแล้วเอาแล้ววุ่นวายแล้วสองคันดึงคันแทบจะร่วงเลย
เดี๋ยวผมรับผิดชอบตะกบเอง
อุ้ย
ไปวะสวนนะ
เกี่ยวคันนี้ พี่พี่เอาคันนี้ปล่อยไว้ก่อน ไหนต้องขายอ่ะ
ออก ไหนนู่นไปนู่นแล้ว เอาสวย ดูดูดูมันวิ่ง
คันกุ้งครับคันกุ้งครับนะ
โอ้โห
ฮะ
ดูมันขึ้น
ขาด
ยังใหญ่เลย
ขาดเลยอ่ะเอ็นของเล็กด้วยไม่เล็กขนาดนี้
โอ้
ขาด
แม่งยังใหญ่เนี่ย เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นมัดไม่ดีแน่เลย
ไม่ไม่มันขาดจริงขาด
มันมัน
โอ้ จะถึงอยู่แล้ว
มันขาดมันหลุดขาดตรงนี้
ขาดมัดเลยดิ
มันไม่ได้ เออ
กินยังคันพุ่งเลยอ่ะ
ไม่ไม่เห็นเห็นบุรีไปเห็นแล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หลายโลเนี่ยดูเนี่ย
ของม้ามัน
วิ่งออกวิ่งออกอย่างเดียวเลย
สายหลุดสายหลุดสายขาด
มาจากไหน โอ้โห เอ็ม วี พี
หมดอะไรตายอยากเลย
พลาดอีกแล้วนะสัน
นี่เราอยู่แล้วด้วยเรื่องของเรื่อง
เออ โอ้หลุดครับนะนะ
มันวิ่งไปเกี่ยวเบ็ด
ขึ้นแบบบุ๊บใหญ่เลย ปลาม้าครับคันกุ้งกุ้งสดกุ้งสด สายขาดเลย โอ้โหน่าเสียดายเลยครับ รอทั้งวันนะครับปลาม้าอันนี้น่าจะใหญ่เลย
ใหญ่เลยเห็นขึ้น
<laughs> มีห้าโลขึ้นอ่ะ
มันเห็นนะเห็นขึ้นเห็น
เออ แบบ
ถ้า
ลอยตัวมันลอยตัวแล้วนะนะมันจะ
ถ้ามัน
อืม
ลอยตัวแล้วนะ ถ้ามันลอยตัวปุ๊บเรียบร้อยเลย
ก็อัดจะให้มันลอยให้ได้อะถ้าขึ้นผิวน้ำได้มันโดนแล้วเมื่อกี้นะ วุบขึ้น
ครับนะนะตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็น่าจะ ได้เวลาเก็บของเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ วันนี้ ก็ พอมีผลงานให้นานาได้ชมนะครับ ก็ ปลาไซส์สวยอยู่นะครับปลาตะกก ตีม้าไป ตีลูกกุ้งไปห้าคัน นะสารสับมา กินมาทีเดียวครับ กินแบบคันพุ่งไปเลย แล้วก็ถือว่าไซส์ใหญ่เลยครับ เพราะว่า เยอะมานี่แบบว่าแบบ วิ่งออกอย่างเดียวเลยครับ ว่าสายมันขาดนะครับ ปลาม้า น่าจะไซส์มีห้าหกบวกนะครับ ว่าไซส์ใหญ่มาก หรือว่า ถ้าแบบไซส์เล็กๆนี่มันลอยขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้มันวิ่งออกอย่างเดียวเลย ไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะนะที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแพบ้านเราแพลุงต้อมนะครับ อ่างทอง นะนะที่สนใจก็ลองมาดูนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ แพนี่สะดวกสบายมีครบทุกอย่างเลยครับ ห้องแอร์ หายากนะครับห้องแอร์แปดร้อยถือว่าโอเคเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมา ดูผลงานแล้วกันนะครับ ว่าได้กี่ตัวกี่แต้มก็มี เพื่อนที่กลับไปแล้วนะครับ เอากลับไปสองสามตัวเนาะ ก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าปลาไซส์ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่ากินห่างนะครับ กินห่างมาก เรา มา ถึงแปดโมงกว่าจะได้ตกก็เกือบเก้าโมงแล้วมั้ง <laughs> ได้ต้องมาเช้าๆนะครับ จะได้แบบ ตก แบบได้นานหน่อย อันนี้ก็ สี่โมงเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ละ เพราะว่า ตอนเย็นเนี่ยกลางคืนเขาก็มีคนมาลงต่อนะครับ ประมาณหกโมงโอเค เดี๋ยวมา ดูผลงานนะครับ วันนี้ ได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวก็พอมีผลงานให้นานาได้ชมนะครับ งาน นั่นแหละยกหนะครับนั่นแหละ ตัวตัวที่สวยนะครับ ตัวโลโลทางนั้นนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ สองสี่หกแปดสิบประมาณสิบห้าแต้มครับ ก็ไซส์โลโลทั้งนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะ ตะกกไม่เยอะนะครับ ประมาณสิบกว่าแต้มแต่ว่าไซส์โลทั้งนั้นนะครับ ไซส์โลแล้วก็ต่ำกว่าโลนิดๆ ใหญ่ๆเลย ได้ไม่เยอะแต่ว่าตัวสวยครับผม
Fishing man.